นี่พี่น้องมันสิออก ดอก เอาเก็บเอาแต่ดอกพ่อนขาวอวบๆนะจ๊ะ ดอกนะ อันดอกน้อยๆสิเขาก็ต้องเก็บด้วยจ้ะ เก็บเอาแต่ดอกนี้เอา เอาไป เดี๋ยวก่อน เห็นว่าจะบางหนึ่งมันเด็ด กองไว้ก่อนเดี๋ยวเขามาตัดขาได้จ้ะ ขามันอวบอวบด้วยน้องขาอวบอวบ ขาอวบผลขายังไงได้จ้ะ แกงกระแซบพี่น้องตากแห้ง ล้างล้างแล้วก็ตากแห้งไปฝากกัน แล้วที่กลับบ้านถ้าสิได้กลับบ่ได้กลับพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ยงามขาอวบพี่น้องเอ้ย ดอกจีน้อยแล้วขาอวบก็เลยเก็บเอา นะจ๊ะพี่น้อง มาเก็บมาให้น้ำกันนะพี่น้องคุณ คุณก็ไหล นะจ๊ะเห็นว่ามันเป็นดอกน้อยๆขามันอวบอวบพี่น้อง เอาแต่ดอกจังๆดอกน้อยๆหลายก็ว่าอยาก เก็บไว้มันใหญ่อย่างนี้โอ้ยค่ะทุกคน ออกเป็นหมู่บ้านเลยเห็นไหมคะ เลือกเอาแต่ขาใหญ่เออที่ขาเล็กไม่เอาใส่เล็ก เอาแต่ขาใหญ่ๆนี่ขาอวบๆนี้เลยทุกคนนี่ค่ะมันก็จะมีแบบขาอวบๆนะยิ่งเนี่ยมันก็จะมีคนมาเก็บเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะเรานะคะทุกคน มีฝรั่งเข้ามาเก็บเหมือนกันนะคะ เพราะป่านี้ตั้งแต่โพสต์อ่า โพสต์วิดีโอโพสต์อะไรไปเนี่ย เหมือนฝรั่งเขารู้ค่ะเขาก็เลยมาเก็บกันเยอะเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคนมัน แต่เวลาที่เราเจอแบบเป็น เป็นแบบเป็นครอบครัวอะไรก็เยอะมากเลยค่ะทุกคนเห็ดเห็ดมันปูพวกนี้ มันจะเยอะมากเลยค่ะทุกคนถ้าเจอเป็นหมู่เป็นหมู่นะ ฝรั่งบางคนเขามาหาเขาก็ไม่ว่าเขาที่ หาหมดได้ยัยอันพี่น้อง เขาก็บ่พ่อเขาผู้ใดตาดีเขาก็ เขาบ่ค่อยเคลียร์นะเขาย่างเหยียบเหยียบไปเลยนะจ๊ะ แต่คือเขานะเขาคนบ้านเขานี่หาเห็ดนี่สิแบบว่าเคลียร์ไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะดูสิคะ อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ